เจ็ด ประโยชน์ของโยเกิร์ต สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมนำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของโยเกิร์ต ซึ่งเขาสรุปรวบรวมออกมาอยู่ เจ็ด ประเด็นด้วยกัน มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับโยเกิร์ตเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนม มีโปรตีนมากกว่านมถึงร้อยละยี่สิบ แล้วก็ยังมีวิตามินและก็เกลือแร่อยู่หลายชนิดด้วยกัน ทั้งวิตามิน บี วิตามิน ดี และแคลเซียม แถมยังมีโปรไบโอติกอยู่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเหมาะที่จะทานเป็นอาหารเช้าในทุกๆวัน เพราะไขมันต่ำ แต่มีสารอาหารมากมายที่จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรง แถมกินแล้วเนี่ยก็ไม่อ้วนอีกด้วยนะครับ ทีนี้ประโยชน์ในเจ็ดข้อมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือสามารถที่จะช่วยในการแก้ท้องผูกนะครับ ท้องผูกเนี่ยเป็นอาการที่เกิดได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ สาเหตุก็เกิดมาจากการกินอาหารที่มีกากใยน้อยเกินไป ซึ่งชาวแบนเกเรียเนี่ยเขานิยมกินโยเกิร์ตเป็นประจำ เพราะช่วยปรับสมดุลของระบบทางเดินอาหารและระบบขับถ่าย โยเกิร์ตมีแบคทีเรียที่ดีต่อลำไส้ จึงสามารถช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น ช่วยกระตุ้นภายในลำไส้ ทำให้ขับถ่ายคล่องในทุกๆเช้า แล้วโยเกิร์ตก็ยังช่วยแก้อาการท้องเสีย และการติดเชื้อบริเวณลำไส้ได้อีกด้วยนะครับ ต่อมาในข้อสองเนี่ย โยเกิร์ตช่วยควบคุมน้ำหนัก เพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยอุดมไปด้วยโปรตีน จึงช่วยให้อิ่มท้อง แต่ถ้าหากต้องการลดน้ำหนัก ก็ควรจะเลือกโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือกรีกโยเกิร์ต เพราะมีโปรตีนสูงเป็นสองเท่าของโยเกิร์ตทั่วไป แล้วยังให้แคลอรี่ต่ำ เมื่อเทียบกับโยเกิร์ตที่แต่ง ที่แต่งกลิ่นธรรมชาติ ซึ่งแคลอรี่และน้ำตาลสูงมาก ทางที่ดีที่สุดก็คือควรจะผสมโยเกิร์ตกับผลไม้สดๆลงไป เพื่อเป็นรสชาติที่อร่อยกลมกล่อม แล้วก็ยังได้วิตามินและก็ไฟเบอร์อีกด้วยนะครับ ต่อมาประโยชน์ในข้อที่สามเนี่ยช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ แลคโตบาซิลลัสในโยเกิร์ตเป็นจุลินทรีย์ที่ร่างกายต้องการ ซึ่งจะไปช่วยหยุดการเจริญเติบโตของเชื้อ เฮลิโคแบคเตอร์ เอส ไพโลไลส์ ที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะ ลดการอักเสบของลำไส้ และก็ยังมีผลการวิจัยว่าคนที่กินโยเกิร์ตเป็นประจำจะช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้ด้วยนะครับ ทีนี้ประโยชน์ต่อมาในข้อที่ห้า โยเกิร์ตนั้นมีแคลเซียมสูง โยเกิร์ตอุดมไปด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัส จึงช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง เพราะโยเกิร์ตมีกรดแลคติก ที่จะช่วยย่อยแคลเซียมให้เล็กลง ทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมไปใช้ได้ง่ายขึ้น แคลเซียมที่ได้จากโยเกิร์ตจะทำให้กระดูกแข็งแรง ลดความเสี่ยงการเป็นโรคกระดูกพรุน ป้องกันความดันสูง ต้านมะเร็งลำไส้ ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งบริเวณเนื้อเยื่อกระดูก ที่สำคัญโยเกิร์ตยังให้โปรตีนและแคลเซียมสูงกว่านมธรรมดาทั่วไปด้วยนะครับ ประโยชน์ในข้อที่หก โยเกิร์ตช่วยลดกลิ่นปาก เพียงแค่ทานโยเกิร์ตเป็นประจำก็สามารถช่วยลดระดับไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดกลิ่นปากและลมหายใจที่มีกลิ่นเหม็น แล้วก็ยังช่วยบำรุงเหงือกและฟัน ลดอาหาร ลดอาการเหงือกอักเสบได้นะครับ สาเหตุที่ทำที่ทานโยเกิร์ตแล้วเนี่ยช่วยให้ไม่มีกลิ่นปากก็เนื่องจากแลคโตบาซิลลัสและสเตปโตคอคคัส จะช่วยกำจัดแบคทีเรียในปาก จึงช่วยลดกลิ่นปากจากการสะสมของแบคทีเรียได้นั่นเองนะครับ ต่อมาประโยชน์ในข้อที่เจ็ดนะครับ ช่วยลดคอเลสเตอรอล การรับประทานโยเกิร์ตซึ่งมี โปรไบโอติกอยู่ด้วยเนี่ยจะสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในร่างกายได้ โยเกิร์ตจะช่วยลดคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันชนิดเลวให้ลดลง แล้วการรับประทานโยเกิร์ตก็ยังช่วยลดความดันโลหิต และยังกระตุ้นระบบเผาผลาญเนี่ยให้ทำงานดีขึ้นด้วย นอกจากนี้โยเกิร์ต ก็ยังช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ กลูโคสและน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับก็คือประโยชน์ในเจ็ดข้อสำคัญของโยเกิร์ตนั่นเองนะครับ